Versus เปียโนไฟฟ้า Portable 3 ค่ายดังจากญี่ปุ่นในงบราคา 30,000 บาท เป็นยังไง ไปดูกันครับ
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมละพีนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Music Arms's Keys นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับเปียโนในงบราคาประมาณ 30,000 บาท เป็นเปียโนแบบ Portable นะ ก็จะเรียกได้ว่า 3 ตัวที่เราเอามาเนี่ยเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากๆในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใครหลายคนเลือกยากเวลาจะซื้อสักตัวหนึ่ง วันนี้ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาให้ทุกคนเลือกง่ายมากขึ้น จะเป็นการเปรียบเทียบทั้งสเปค และก็เสียงให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตัวแรกของเรานะครับ Yamaha P-225 ครับ เป็นตัวสามัญประจำบ้านของใครหลายๆคนนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ลิ่มเป็น Grand Hammer Standard นะครับ เป็นลิ่มที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นในการฝึกฝน หรืออยากฝึกให้ feel คล้ายๆกับเปียโนอะคูสติกครับ ตัวนี้นะครับได้เสียงมาจากรุ่นใหญ่ของทาง Yamaha นะครับนั่นก็คือ CFX Grand นั่นเองครับ ให้เสียงมาทั้งหมด 24 เสียงครับ Polyphony ของเขานะครับ มีมากถึง 192 Polyphony เลยทีเดียวครับ และลำโพงนะครับ ให้มา 2 ตัวนะครับ เป็นขนาด 7 วัตต์ทั้ง 2 ตัวเลยครับ ฟังก์ชันให้มาเยอะเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น Split Duo Metronome นะครับ Transpose หรือว่าจูนนะครับ ก็ให้มาด้วยและที่สำคัญมี rhythm ให้ด้วยนะ ให้เราได้เล่นตามจังหวะต่างๆ ได้ง่ายเลยครับ การเชื่อมต่อนะครับ output ของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Stereo LR นะครับ และมี headphone ด้วย เป็น 2 รู 1 2 นะครับ ซึ่ง 2 รูเนี่ยจะเป็นแบบ TRS ทั้ง 2 รูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับยังมีการเชื่อมต่อแบบ USB Audio Interface ด้วยนะครับ ก็คือเสียบสายผ่าน USB Type B เข้ากับอุปกรณ์ต่างๆของเรา และก็แปลงตัวเองเป็น interface นะครับ ไม่ว่าจะเปิดเพลงหรือเปิดอะไรก็จะดังผ่านลำโพงของเครื่อง แต่บอกนิดนึงนะครับว่าตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะครับ แต่ใช้แอปได้เหมือนกันนะ แอปของเขามีชื่อว่า Smart Pianist นั่นเอง สเปคก็ประมาณนี้นะครับ ไปฟังเสียงกันเลย และตัวที่ 2 ของเรานะครับ Kawai ES 120 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกช่องเราบ่อยมากๆครับในช่วงนี้นะครับ ลิ่มตัวนี้นะครับให้มาเป็น Responsive Hammer Compact นะครับ โดยลิ่มตัวนี้เนี่ยจะทำให้การเล่นเปียโนแบบมีความละเอียดอ่อนมากนะครับทำให้ความรู้สึกเล่นเนี่ยคล้ายๆอะคูสติกเปียโนเลยครับ ซึ่งเสียงเปียโนของเจ้าตัวนี้นะครับมาจาก 2 รุ่นใหญ่นะครับ ซึ่งอันแรกนะครับก็มาจาก Shigeru นะครับ SKEX Grand นั่นเองครับ และ Kawai EX Concert Grand ครับ เสียงทั้งหมดในเครื่องนะครับให้มาทั้งหมด 25 เสียงครับ Polyphony นะครับให้มามากถึง 192 Polyphony ครับ แน่นอนครับมันเยอะมากพอที่จะเล่นได้แบบไม่ต้องคำนึงถึงแบบเสียงว่ามันจะกุดหรือมันจะขาดเลยครับลำโพงนะครับให้มา 2 ตัวนะครับขนาด 10 วัตต์ เป็นแบบสเตอริโอครับ ฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้ให้มามาตรฐานเลยนะก็คือไม่ว่าจะเป็น Speed Duo Layer นะครับ Transpose Metronome Tune นะครับหรือว่าการปรับแต่งเสียงเปียโนโดยละเอียดนะครับและ มี reverb มาให้ พร้อมทั้งอัดเพลงได้นะครับ เล่นเพลงได้ playback อะไรได้หมดเลย การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยมีระบบบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธเนี่ยมีทั้งเป็นบลูทูธ audio และบลูทูธ MIDI นะครับ พร้อมทั้งนะครับ output ของเขาเนี่ยเป็นแบบ stereo out LR และตัวรูหูฟังนะครับ ก็มีมาให้ 2 รูนะครับ มีทั้งเป็นแบบ TRS และแบบ 3.5 เป็นสเตอริโอด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ แอปพลิเคชันของเขามีชื่อว่า Piano Remote นะครับ พอเสียบเชื่อมต่อแอปแล้วเนี่ย คือสามารถแปลงตัวเองเป็น interface ได้ เสียบไปปุ๊บ เปิดเพลงผ่าน iPad หรือโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เสียงที่เข้ามาจะออกมาทางลำโพงของทางเจ้าตัวเครื่องนี้เลย คงอยากฟังเสียงกันแล้วใช่ไหมครับ ไปฟังเสียงกันเลย และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Roland FP-30X ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ลิ่มก็คือเป็นลิ่ม PHA4 Standard นะครับ ซึ่งลิ่มตัวนี้นะครับให้ผิวสัมผัสแบบ Ivory Feel นะครับ ก็คือเป็นผิวสัมผัสแบบงาช้าง การเล่นหรือการอะไรก็จะหนืดมือให้ feel คล้ายๆแกรนด์เปียโนมากขึ้นนะครับ และลิ่มตัวนี้นะครับอยู่ใน stage เปียโนตัวหนึ่งนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือ RD88 นั่นเองครับ หรือว่ารุ่นสูงกว่าเขาอีกตัวหนึ่งนะก็คือ FP60X ก็ใช้ลิ่มตัวนี้เหมือนกัน เทคโนโลยีของเสียงเขานะก็คือ Super Natural ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของทาง Roland เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียงเปียโนให้ feel คล้ายเล่นเสียงอะคูสติกมากจริงๆครับ เสียงที่เขาให้มานะครับ รวมทั้งหมดนะครับในเครื่องนี้ให้มาถึง 56 เสียงกันเลยทีเดียวครับ และ polyphony ของเขานะครับให้มามากถึง 256 polyphony ครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงมันจะกุดหรือเสียงมันจะตัดเลยครับลำโพงของเจ้าตัวนี้นะครับให้มาขนาด 11 วัตต์ 2 ตัวสเตอริโอเลยครับ ตัวนี้เนี่ยให้ฟังก์ชันแบบมาตรฐานเลย ให้มาทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น Split Duo นะครับ หรือว่าจะเป็นจูนหรือ Transpose มี metronome ให้มาหมดเลยนะครับ แถมยังมี Brilliance นะครับ เพิ่มความเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความใส ความโปร่งนะครับ จะปรับลดหรือเพิ่มขึ้นของเสียงได้ตามใจชอบเลยครับ มี Twin Piano นะครับ และสามารถปรับเสียงของลำโพงได้ด้วยว่าจะให้เสียงออกมาแบบไหนให้มาถึง 2 แบบครับ การเชื่อมต่อครับโอ้โหตัวนี้พิเศษมากๆครับการเชื่อมต่อนะครับพูดถึงอย่างแรกแล้วที่เป็นจุดเด่นนะก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับบลูทูธเนี่ยมีทั้งแบบบลูทูธ Audio และ MIDI นะครับซึ่งบลูทูธ Audio นะครับจะเป็นบลูทูธ 3.0 นะครับแต่บลูทูธ MIDI นะครับเป็นบลูทูธแบบ 4.0 ซึ่งจะทำให้การส่งข้อมูลผ่านทาง MIDI เนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดและ delay น้อยมากๆครับ output ของเขานะครับเป็นแบบ LR Stereo นะครับซึ่งโอ้โหใช้สาย TS แบบมาตรฐานเชื่อมต่อก็ทุกคนจะได้ไม่ต้องปรับตัวยากด้วย Headphone นะครับให้มา 2 รูนะครับซึ่ง 2 รูก็จะเชื่อมต่อต่างกันนะครับก็จะเขาเรียกว่าสะดวกกับทุกบ้านนะครับมีทั้ง 2 แบบมีทั้งแบบ 3.5 แล้วก็แบบ TRS นะครับแบบเป็นสเตอริโอนั่นเอง ตัวนี้นะครับยังเหมาะกับเทคโนโลยีปัจจุบันหรือว่าเก่ากว่านั้นอีกนะครับก็คือ USB Type A นั่นเอง ก็คือสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไป play เพลงหรือว่าอัดเพลงผ่าน USB Flash Drive ได้เลย และสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับสามารถแปลงตัวเองเป็น interface ได้ด้วยนะครับ เป็น Audio Interface ได้นะคือการเชื่อมต่อกับ iPad หรือการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ยเชื่อมต่อได้ผ่าน USB Type B ที่อยู่หลังเครื่องนะครับ ก็คือพอเสียบปั๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็น interface ไม่ว่าจะเปิดเพลงหรืออัดเพลง หรือใครที่อยากจะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยง่ายมากๆครับ และตัวนี้ก็เชื่อมต่อแอปได้นะครับ แอปของเขานะครับมีชื่อว่า Roland Piano App ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปค เราไปฟังเสียงกันเลย มาสรุปกันเลยครับ จะบอกได้ว่า 3 ตัวเนี้นะครับกินกันไม่ลง เพราะว่าราคาใกล้กัน สเปคก็จะคล้ายๆกัน เรื่องลิ่มเนี่ย พูดตรงๆว่า character ทั้ง 3 ตัวต่างกันชัดเจนเลย คือไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยตัวนี้เหมือนตัวนี้อะไรเงี้ยมันจะมีความแตกต่างที่รู้สึกได้ครับ น้ำหนักดีทั้ง 3 ตัวเลยไหม ดีทั้ง 3 ตัว แต่ Roland FP 30X ค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าลิ่มของเขานะครับผิวสัมผัสเป็นแบบ Ivory Feel นะครับก็คือเป็นผิวแบบงาช้าง ก็คือเป็นตัวที่แบบว่าสัมผัสได้จริงมากสุดอะเพราะว่าผิวมันเป็นแบบนั้นเองแต่ถามว่า 2 ตัวนั้นแย่หรืออะไรไหมไม่เลยครับ ดีเหมือนกัน แค่ Roland ได้เปรียบเรื่องนี้นิดเดียวครับ มากันที่เรื่องของเสียงครับ พูดตรงๆว่า character มันต่างกันชัดเลยอะใครที่ชอบโทนเสียงแบบไหนอะเลือกแบบนั้นได้เลย หลังจากฟังเสียงแล้วนะครับทุกคนคงจะมีตัวในใจของตัวเองอยู่แล้วว่าชอบตัวไหนมากที่สุด แต่ก็ยังมีเรื่องอื่นนะครับก็คือเป็นเรื่องของจำนวนเสียง Roland กินขาดนะเพราะว่ามีเสียงมามากถึง 56 เสียงนะครับส่วน Yamaha กับ Kawai เนี่ยก็คือมี24กับ25 เสียง ต่างกันเสียงหนึ่งไม่เป็นไร ไม่ติดครับ แต่ Polyphony ครับ Roland ก็ได้เปรียบอีกแล้ว เพราะ Roland ให้มาถึง 256 Polyphony ตัว Yamaha กับ Kawai ก็ 192ถามว่ามันจะทำให้เราเล่นแล้วแบบว่าเสียงติดหรืออะไรไหมเอาตรงครับไม่ได้รู้สึกทั้ง 3 ตัวเลยก็คือต่อให้ Roland ให้มา 256แต่เล่น Yamaha ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะกุดหรือมันจะขาดและข้อที่ 3 ครับผมมัดรวมแล้วก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็การเชื่อมต่อเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะตัวฟังก์ชันเนี่ยมีมาให้เหมือนแบบแทบจะเหมือนกันหมดเลยมันต่างกันเล็กๆน้อยๆสำหรับผมคือผมไม่ได้รู้สึกคุณภาพก็คล้ายๆกันการเชื่อมต่อก็คล้ายกันอีกแต่ว่า Yamaha ก็คือตัว headphone นะครับไม่ได้มีตัวที่เป็น 35 มาให้คือเขาเป็น TRS มี 2 รูมาให้เหมือนกันนี่ก็แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับสำหรับใครที่ใช้แจ็คแบบ TRS เสียบแล้วฟังหูฟังอยู่แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาของใครบางคนจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธYamaha ไม่มีพูดตรงๆเลยว่า ก็เป็นข้อด้อยความยากง่ายในการใช้งานนะครับก็ จะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าพูดตรงๆนะเป็นสิ่งที่ Yamaha ค่อนข้างได้เปรียบเพราะเวลา Yamaha เขาจะกดเลือกอะไรเนี่ยจะกดเลือกได้ตรงข้างหน้าเลยก็คือไม่ต้องจำคีย์ลัดจำอะไรเยอะคือกดปั๊บปั๊บปั๊บกดซ้ำที่เสียงก็จะเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆพอ Roland กับ Kawai ก็ต้องมีคีย์ลัดนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเป็นปัญหาในระยะยาวไหมถ้าเกิดถ้าเราใช้ไปสักหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเนี่ยผมว่าทุกคนชินอยู่ละไม่มีปัญหาแล้วเรื่องนี้ครับสุดท้ายครับมาที่ดีไซน์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะครับแต่ว่าถ้าถามส่วนตัวเนี่ยผมก็จะให้เครดิตไปทาง Roland FP30X เพราะว่าหน้าตามันดูสวยแต่จริงๆสวยทั้ง 3 ตัวนะครับก็คือพอดูข้างหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รูการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมันดูแบบแยกกันชัดเจนอะแล้วมันก็ดูแบบดูสมัยใหม่มากขึ้นก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของเราวันนี้นะเป็นการเปรียบเทียบนะครับทั้งหมดเนี่ยครับเป็นความคิดของผมนะที่ผมได้ลองแล้วผมก็ได้ใช้แล้วผมเคยรีวิวมาทุกคนก็คืออย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะผมแนะนำว่าให้ทุกคนน่ะก่อนจะ ซื้อหรือก่อนจะอะไรไปลองให้แน่ใจ จะได้รู้ว่าเราชอบจริงๆหรือเปล่าถ้าทุกคนอยากจะมาลองนะมาลองได้ที่ Music Arm HQ นะครับก็คือสาขานี้จะมีให้ลองหลายอย่างนะครับแล้วก็มีทั้ง 3 รุ่นนี้ให้ทุกคนได้ลองด้วยสามารถ VS กันได้แบบสดๆได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและพีก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและยังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกนะครับขึ้นมาตรงนี้เลยครับนะครับให้ทุกคนได้ไปติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรากันนะครับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับรอชมได้เลยครับ สวัสดีครับ
Music Arms.